เวียดนามมีช่องทางไปเนชั่นลีกและ World Cup ด้วยตัวเอง หลังถูกไทยและชาติอื่นเอาเปรียบมาตลอด สื่อกีฬายักษ์ใหญ่เวียดนามรายงานว่า นายรามอน ซูซารา ประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย หรือ AVC เผยข่าวดีว่าตั้งแต่ปี 2025 รายการวอลเลย์บอลลีกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หรือ SEA V League จะถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB บรรจุให้อยู่ในระบบการแข่งขัน ที่มีการคิดคะแนนจัดอันดับโลกด้วย สื่อเวียดนามและแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามมองว่า นี่ถือเป็นข่าวดีมากสำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม เพราะที่ผ่านมาถูกไทย และชาติอื่นเอาเปรียบมาโดยตลอด ถ้าหากคว้าแชมป์ซีวีลีกจะได้รับคะแนนสะสมเพิ่มในตารางอันดับของ FIVB ซึ่งปัจจุบันทีมชาติเวียดนามอยู่อันดับที่ 32 ของโลก หากสามารถติด1ใน 30 ของโลก ก็มีโอกาสที่จะได้สิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน World Cup ในครั้งถัดไป และหากสะสมคะแนนได้มากกว่านี้ ก็อาจได้สิทธิ์เข้าร่วมแข่งขันเนชั่นลีกในอนาคตอีกด้วย ตั้งแต่ปี 2025 รายการ World Cup จะมี 32 ทีม ส่วนรายการ Nations League จะเพิ่มเป็น 18 ทีม และตกชั้น 1 ทีม และจะถูกแทนที่ด้วยทีมที่อันดับโลกดีที่สุด นี่คือเป้าหมายของทีมชาติเวียดนาม ที่ต้องการจะคว้าแชมป์ซีวีลีกซึ่งมันหมายถึงจะต้องชนะทีมชาติไทยด้วย ถึงจะได้แชมป์ EP นี้แอดมินจะพาไปฟังความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ พวกเขาจะมีมุมมองกันอย่างไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังความคิดเห็นกันเลยครับ ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ท่านแรกครับ ฉันรอคอยวันนี้มานานแล้ว ตลอดหลายปีที่ผ่านมา เวียดนามถูกมองข้ามถูกเอาเปรียบ และถูกกีดกันโอกาสบนเวทีโลก แต่ตอนนี้ซีวีลีกได้รับการยอมรับจาก FIVB เวียดนามจะมีโอกาสพิสูจน์ตัวเองอย่างเต็มที่ และการเอาชนะไทย ซึ่งเป็นคู่แข่งสำคัญ จะเป็นก้าวกระโดดที่แสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ซีวีลีกจะถูกนับคะแนนจัดอันดับโลกแล้ว ดีใจสุดๆ เป็นความหวังใหม่ของเวียดนาม และความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่เวียดนามเฝ้ารอมาอย่างยาวนาน ต่อไปนี้ซีวีลีกจะไม่ใช่แค่การแข่งขันในระดับภูมิภาค แต่มันคือเวทีระดับทวีป ที่เวียดนามและไทย ทีมชั้นนำจะต้องเผชิญหน้ากัน ฉันเชื่อมั่นในศักยภาพของเวียดนาม จะเอาชนะไทยได้ไม่ยาก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เวียดนามต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด เพื่อคว้าแชมป์ซีวีลีก เชื่อว่าทุกทีมในอาเซียน จะต้องทุ่มเทกับรายการนี้แน่นอน เพราะมีคะแนนสะสมอันดับโลก และสิ่งที่เวียดนามต้องเจอ คือไทยจะส่งชุดใหญ่เข้าร่วมแข่งขัน ซึ่งจะไม่เหมือนที่ผ่านมาที่ส่งชุดผสมเพื่อทดลองทีม แต่คิดว่าชุดปัจจุบันของเวียดนามเอาชนะไทยได้ทุกชุด ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มันคือโอกาสที่เวียดนามจะพิสูจน์ตัวเองให้ไทย รู้ว่าเวียดนามเก่งแค่ไหน ที่ผ่านมาไทย อาจจะคิดว่าเวียดนามเป็นแค่ทีมที่ห้ามประมาท แต่ไทยก็เอาชนะได้ แต่ปัจจุบันเวียดนามมีนักวอลเลย์บอลหลายคน ที่มีฝีมือไม่แพ้ไทย ฉันเชื่อว่าเวียดนามจะสร้างความประหลาดใจ และมอบความพ่ายแพ้ให้กับไทยได้อย่างแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฉันก็เชื่อว่าเวียดนามจะชนะไทยและคว้าแชมป์ซีวีลีกได้ไปเล่น World Cup และเนชั่นลีกอย่างแน่นอน เพราะปัจจุบันศักยภาพของนักวอลเลย์บอลเวียดนามไม่ด้อยกว่าไทย แค่ถูกกีดกันจากลีกต่างประเทศที่ไม่ดึงไปร่วมทีมเท่านั้น แต่แค่ลีกเวียดนามก็ทำให้แข็งแกร่งระดับทวีปแล้ว พอที่จะเอาชนะไทยได้เหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอขอบคุณสมาคมวอลเลย์บอลแห่งเอเชีย และสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติที่ได้มอบโอกาสอันล้ำค่านี้ให้กับเวียดนาม ขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้ผิดหวัง ด้วยการคว้าแชมป์ซีวีลีกแล้วไปแข่งขันรายการ World Cup และ Nations League ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ เวียดนามจะไม่ยอมอยู่ใต้เงาไทยอีกต่อไป จะต้องก้าวข้ามไทย และพิสูจน์ให้เห็นว่า เวียดนามคือทีมที่มีศักยภาพ มีความสามารถ และมีสิทธิ์ที่จะแข่งขันกับทีมชั้นนำบนเวทีโลก ที่ผ่านมาเวียดนาม ถูกเอาเปรียบและกีดกัน มันถึงเวลาแล้วที่เวียดนามจะกำหนดโชคชะตาของตัวเอง ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การเอาชนะไทยเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย แต่ก็เป็นสิ่งที่ทำได้ เวียดนามต้องวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนของไทย วางแผนการเล่นอย่างรอบคอบ และฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อให้สามารถเอาชนะไทย การชนะไทยไม่ใช่แค่คว้าแชมป์ซีวีลีกแต่ยังเป็นกำลังใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับเวียดนามอย่างมหาศาล ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ข่าวนี้ทำให้ฉันรู้สึกตื่นเต้น และมีความหวังอย่างมาก ฉันรอคอยที่จะได้เห็นนักวอลเลย์บอลเวียดนาม ได้แสดงฝีมือบนเวทีระดับโลก ฉันจะติดตาม และให้กำลังใจพวกเธออย่างใกล้ชิด และเชื่อว่าพวกเธอจะสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับประเทศเวียดนามได้อย่างแน่นอน จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า ฉันภูมิใจในตัวนักวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามทุกคน พวกเธอคือตัวอย่างที่ดี และเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลัง ฉันเชื่อว่าพวกเธอจะสร้างประวัติศาสตร์ และสร้างความภาคภูมิใจให้กับประเทศได้อย่างแน่นอน ฉันจะสนับสนุนพวกเธออย่างเต็มที่ และขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ แรงสนับสนุนจากคนในชาติเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันคือกำลังใจและส่งพลังให้กับนักกีฬา พวกเราต้องไปเชียร์นักกีฬาให้ถึงสนามในทุกสนาม ส่งเสียงเชียร์และให้กำลังใจอย่างเต็มที่ เพื่อให้นักกีฬารู้ว่า พวกเขามีคนสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้เสมอ เวียดนามได้แชมป์ซีวีลีกอย่างแน่นอน ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฝันของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามทุกคนที่หวังว่าวันหนึ่งจะได้เห็นทีมชาติเวียดนาม ได้ไปแข่งขันรายการเนชั่นลีกและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศ ฉันเชื่อว่าความฝันนี้จะกลายเป็นความจริงได้ในอนาคตอันใกล้ ถ้าเวียดนามเอาชนะไทย และได้แชมป์ซีวีลีก ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ การที่ซีวีลีกได้รับการยอมรับจาก FIVB เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น เวียดนามต้องรักษาโมเมนตัมนี้ไว้ โดยการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง พัฒนาฝีมืออย่างไม่หยุดยั้ง และไม่ประมาท เพื่อไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า อย่าลืมว่ายังมีอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ที่พร้อมจะล้มเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันมีความเชื่อมั่นในความสามารถของโค้ชและนักวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามทุกคน พวกเขาเป็นทีมที่มีศักยภาพ ความมุ่งมั่น และความทุ่มเท ฉันเชื่อ พวกเขาจะสามารถทำได้ และจะไม่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลผิดหวัง หอมกลิ่นแชมป์ซีวีลีกโชยมาแต่ไกล จากนั้นก็มีอีกท่านมาต่อความคิดเห็นนี้ ซึ่งได้เพิ่มเติมว่า เส้นทางสู่ความสำเร็จทั้งแชมป์ซีวีลีกและไปเนชั่นลีกเต็มไปด้วยอุปสรรคและความท้าทาย โดยเฉพาะไทยที่เป็นกระดูกชิ้นโต แต่เวียดนามจะไม่ยอมแพ้ และจะเอาชนะทุกอุปสรรคด้วยความพยายาม ความอดทน และความมุ่งมั่น เพื่อไปให้ถึงฝัน และสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ให้กับวอลเลย์บอลเวียดนาม ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ขอเสนอสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ บรรจุซีเกม ให้มีคะแนนสะสมอันดับโลกด้วย เพื่อเพิ่มแรงจูงใจให้เวียดนาม มีความกระหายอยากจะเอาชนะไทย จะให้ค่าสัมประสิทธิ์น้อยกว่าซีวีลีกก็ไม่เป็นไร หวังว่าสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติจะให้ความสำคัญกับเวียดนาม และพิจารณาเรื่องนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ฉันเชื่อว่าด้วยการฝึกฝนอย่างหนัก และการสนับสนุนจากแฟนวอลเลย์บอล พวกเธอจะสามารถคว้าแชมป์ซีวีลีกและได้ไปแข่งขัน World Cup และเนชั่นลีกได้แน่นอน ขอให้พวกเธอประสบความสำเร็จจะเป็นกำลังใจและเชียร์ตลอดไป ความคิดเห็นของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ท่านสุดท้ายครับ ต่อไปนี้การแข่งขันในอาเซียนจะยากและเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เพราะทุกทีมมีเป้าหมายเดียวกัน คือเก็บคะแนนอันดับโลก แต่เวียดนามมีเป้าหมายเดียวคือชนะไทย เพราะถ้าชนะไทยทุกอย่างก็เป็นของเวียดนาม ไทยมีไว้ให้เวียดนามพุ่งชน นี่เป็นแค่ความคิดเห็น บางส่วนของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนาม ไม่ใช่ความคิดเห็นของคนทั้งประเทศครับ